ครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ สิบเก้า นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าตอกย้ำถึงการสิ้นพระชนม์นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ในพระคัมภีร์ในบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า ได้อ่านไว้อย่างนี้นะครับว่าเมื่อพระเยซูจะเสด็จขึ้นไปยังเยรูซาเล็มก็พาเหล่าสาวกสิบสองคนไปแต่ลำพังและตรัสกับเขาตามทางว่าเราทั้งหลายจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มและเขาจะมอบบุตรมนุษย์ไว้กับพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์และเขาเหล่านั้นจะต้องปรับโทษท่านถึงตายแล้วจะมอบท่านไว้กับคนต่างชาติให้เยาะเย้ยเฆี่ยนตีและตรึงไว้ที่กางเขนและวันที่สามท่านจะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ในพระคำพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นการตรัสอีกครั้งหนึ่งขณะที่พระองค์ทรงเดินทางนะฮะระหว่างเยริโคไปถึงเยรูซาเล็ม ใกล้นิดเดียวแล้วนะครับประมาณยี่สิบสี่กิโลก็ถึงแล้วแต่พระองค์เสด็จไปที่นั่นเนี่ยนะครับ ไปเยรูซาเล็มเพื่อจะถูกตรึงตามแผนการที่พระบิดาได้วางไว้คำตรัสนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสถึงความทุกข์ที่พระองค์จะได้รับซึ่งก่อนหน้านั้นกล่าวในบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบเอ็ดบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองและเมื่อเป็นตอนนี้นะครับเมื่อพระองค์ทรงตรัสอย่างนี้นั้นหมายความว่าอะไรอันที่หนึ่งก็คือพระองค์ทรงตรัสนั้นเล็งถึงความเต็มใจ ใน การทำตามน้ำพระทัยนะครับในข้อสิบเจ็ดพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น หลังจากที่พระองค์ทรงสั่งสอนเดินทางไปแล้วนะครับพระองค์ก็ตรัสกับสาวกลำลำพังทำไมต้องตรัสกับสาวกตามลำพังครับเพราะว่าแผนการนี้เป็นแผนการที่พระองค์ทรง ต้องการบอกกับสาวกเท่านั้น สำหรับคนทั่วไปยังไม่เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวกเองยังไม่เข้าใจเลยครับคนอื่นจะเข้าใจได้ยังไงในลูกาบทเก้าข้อสิบเอ็ดพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าครั้นจวนเวลาที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไป พระองค์ตั้งพระทัยแน่วไปยังกรุงเยรูซาเล็มกำลังพูดถึงความเต็มใจของพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เสด็จไปที่นั่นไปเยรูซาเล็มในข้อสิบแปดบอกว่าเราทั้งหลายจะขึ้นไปเยรูซาเล็มแปลว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามีความตั้งพระทัยอย่างเต็มที่ในการรับใช้พระเจ้า เช่นเดียวกัน พระเยซูคริสต์เจ้ากำลังสอนเราบอกว่า เราเองต้องเข้าใจอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสูงสุด เพื่อเราเองนั้นจะตั้งใจที่จะกระทำตาม และน้ำพระทัยของพระเจ้าจะต้องถูกกำหนดโดยพระวจนะของพระเจ้าอันที่หนึ่งครับความเต็มใจที่จะกระทำตามพระทัยสิ่งที่สองเมื่อพระองค์ทรงตอกย้ำแบบนี้นะครับกำลังพูดถึงพระองค์กำลังเปิดเผยชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นเวลาของการที่พระองค์เปิดเผยชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เปรียบเทียบกับบทที่สิบหกข้อยี่สิบเอ็ดบทที่เจ็ด สิบเจ็ดข้อยี่สิบสองพระองค์จะไม่ตรัสถึงการถูกตรึงถ้าเราอ่านในลูกาบทสิบแปดยังพูดถึงเรื่องของการจับกุมถูกหัวเราะเยาะดูหมิ่นเหยียดหยาม อัปยศแล้วก็ถูกถมน้ำลายลดด้วยหมายความว่าใน ช่วงนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้กล่าวละเอียดมากนะครับว่าพระองค์จะต้องโดนอะไรบ้าง พระองค์กำลังเปิดเผยให้สาวกนะฮะเข้าใจว่าคนยิวและคนต่างชาติจะร่วมกันประหารพระองค์ด้วยวิธีการทรมานอย่างยิ่ง เพราะว่าการถูกตรึงนั้นเป็นวิธีการประหารของโรมัน ซึ่งใช้กับนักโทษที่อุกฉกรรจ์ และพระเยซูคริสต์เจ้ากำลังโดนทำแบบนั้น ดังนั้นเองสาวกก็ไม่เข้าใจกับสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั้น แต่เราขอบคุณพระเจ้าครับ ยิ่งใกล้เวลา พระองค์ยิ่งเปิดเผยชัดเจนยิ่งขึ้น ของเราเหมือนกันครับ เมื่อเราจะทำตามพระทัยของพระเจ้า เราต้องเข้าใจพระทัยของพระเจ้าและยินดีเต็มใจกระทำตาม และพระเจ้าก็จะเปิดเผยให้เราเข้าใจแผนการของพระองค์ยิ่งเข้าใกล้งานเท่าไหร่ พระองค์จะยิ่งเปิดเผยให้ชัดเจนยิ่งเท่านั้น ตอนแรกพระองค์อาจจะตรัสเป็นภาพกว้างๆ แต่เมื่อเราเข้าไปใกล้น้ำพระทัยยิ่งขึ้น พระองค์ก็จะตรัสเข้าเข้าใกล้และยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นเองเราเองต้องเรียนรู้จากการที่จะฟัง เพื่อพระเจ้าจะเปิดเผยแผนการของพระองค์กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ